จักแม่นขึ้นมาจักโมงพี่น้อง นั่งเล่นอยู่หน้าเฮือนน้อย
ต้นแล้วก็เฮา
น้องดีแท็ก น้องต้น แล้วก็เมีย แล้วก็ญาติของอีอ้วนพี่น้อง พากันนอน
ตาห้องมันเขาว่าเขาก็มาฟังปืน
อ่ะ กะสาดนี่ ก็เข้าห้องสาดน่ะ จะบอกว่าเข้าห้องหยังซะ
บ่ขายเขาก็วางปืน
โอ้ย ดำปื้อๆ
ก็คือเมื่อเนาะ
อันนี้บ่อนแม่ใหญ่มีพี่น้อง จักเมือตอนใด อันนี้บ่อนเฮาเนาะ ยายมังก็นอนอยู่หั้นแหละ เด้ เฮียงเฮาเห็นแต่ตีน
สวัสดีพี่น้อง
บ่ถ่ายเห็นดอกแม่เอ้ย บ่ออกสื่อดอก
อืม
จ่อยแฮง อันนี้บ่อนเจ๊ดำ อันนั้นบ่อนเจ๊ต่วน กับเฮียวัน เอ้า นึกว่าหลับ ใช่อีเอิ้นน่ะต่วน หึ มันเข้านอนนำอีลอยบ่ หรือมันเมือ ฮะ มึงลงมา มึงเห็นมันอยู่ซะ ฮะ อ้าว มึงคือว่าบ่เห็นมันซะ โอ้ มันบ่ได้ขึ้นนอนนำเขาเมื่อคืน นั่งเล่นกันแล้วก็พากันนอนอยู่ฮะ น้องกระทินกับพ่อดีแท็กนอนเฝ้าเฮือนเฝ้าฮ้านพี่น้อง เจ๊ต่วนลงนึ่งข้าวละ ข้าวเย็นเอามาเล็มใส่เบิด มึงเฮ็ดก้อนใหญ่เด้อ
ต้นใหญ่มันบ่เปื่อย
สั่งพี่น้อง เฮ็ดก้อนใหญ่มันบ่เปื่อย ถ้าเฮาเฮ็ดน่ะติ ไปเฮ็ดเอง ลุกไปเยี่ยวยายมังก็เซลุกไปเยี่ยวพู้น ก็บ่ออก อันขี้ก็บ่ออก ปวดขี้ เยี่ยวก็ออกน้อยเดียว เมื่อคืนได้นอนสัญญายมัง ลูกถ่ายคลิป สบายดีพี่น้อง ว่าซั่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย อีเอิ้นเฒ่าพี่น้อง นอนอยู่นี่ พัดลมก็ฮีนๆ สั่งอยู่เด้ ลูกลงมาก็หาหดพริกหดปูให้กูเด้อ เมื่อยมาโน อันกระดาษทิชชู่นี่จะแม่นชูเช็ด สิเมี้ยนเฮือน หาปิดไฟหดพริกหดปูให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่เจ็บบ่แฮงพี่น้อง ได้นอนเนาะ หมอมาฉีดยาให้เข็มหนึ่ง FC เพิ่นก็ยังเม้นมาบอกเนาะว่าเป็นหยังคือบ่เอาไปหาหมอ เพิ่นบ่ไปพี่น้อง อีกอย่างเพิ่นก็หมดแรงแล้ว อีกอย่างก็เมารถพี่น้องเอ้ย ไปย้านตายใส่รถใส่รางสู เฮาเข้าใจ FC ก็เป็นห่วงเนาะ แต่ข้าวเพิ่นก็บ่กิน 3-4 มื้อแล้วพี่น้อง กินได้แต่ดีโด้ ดีโด้ลิ้นจี่เด้พี่น้อง บ้วนปากก็ยังเอาดีโด้บ้วนพี่น้อง ถ้าเอาแนวอื่นน่ะขะโยะฮากเนาะ ขะโยะฮากแล้วทำให้เจ็บท้องแฮง แล้วก็ทำให้เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่เพิ่นเป็นห่วง เอาล้างถ้วยเพิ่นบ่เอาลงไปไว้อีกอันนี้ โอ้ ตั้งหม้อข้าวก็เงี่ยงเลงเซงอยู่ ตื่นมาเจ๊ต่วนนึ่งข้าวแล้วเจ๊ต่วนเฮ็ดกินต่อพี่น้อง เมื่อวานนี่ต้มไก่ น้องต้นพี่น้อง ต้มไก่บ่มีไส้ เฉพาะมันจั่งตาย ไส้ <laughs> บักต้นต้มไก่พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ คั่วให้แล้วแม่ก็ต้ม ว่าไส้เพิ่นเอาถิ่มหมด ต้มใส่ใบบักขามพี่น้อง ใส่หัวเสียงไคแล้วก็หัวข่า สู่ลูกหลานซดเนาะ ไก่สองโต ผู้ใดเจ๊ดำเอาเข้ามาพี่น้อง ไก่กะ
สี่โต
สี่โตเนาะ ขาสองโต
ขาสอง
เมื่อวานนี่ต้มไก่พอดีแท็กพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็บ่มีหยังสู่กันกินพี่น้องเอ้ย <coughs> ลูกหลานมาผากมาหา <coughs> เป็นหมู่เป็นเพื่อน สวยแล้วลูกหลานก็แตกเมือเบิดแล้วพี่น้อง น้องเอิญกับพ่อก็เมือหาล้างหน้าอาบน้ำซะ
แตกเมือ
อีอ้วนก็เมือแล้วกับเจ๊อัน
สบายดีพี่น้อง
กับเจ๊อิหยังก็เจ๊กำ เป็นอัน หั้นแหละ ฮู้จักกันกับเจ๊มาลา เจ๊พอลล่า เจ๊อันอรไซ เจ๊ซีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นพี่น้องของอันอีอ้วน เพิ่นมานอนนำ
พี่น้องกันกับหมอบ้านนอก
เออ เป็นพี่น้องกันหมอบ้านนอก
หมอบ้านนอกว่า หมอบ้านนอกห้องอะ
เออ <laughs> เมื่อคืนนี่หมอบ้านนอกเขามาซักยาให้พี่น้อง เข็มหนึ่ง สองเข็มบ่ คือ 30 พัน เอาแพงแต่หาแท้ อันนี้ออกสื่อ
<coughs>
ออกสื่อเลยเด้อหมอ คือมาแพงแท้ <laughs> แพงกะลาวเซาเจ็บ เมื่อคืนนี่เจ็บ ถามว่าเจ็บหลายเทื่อบ่ หกเจ็ดเทื่อ หากบ่แฮงเท่าคู่มื้อ จั่งว่าได้นอนแน่นะ
เพิ่นกินกันนำเด้
กับหาให้กินยาที่เพิ่นเคยกินน่ะนำ
คันแม่นว่าเรากินข้าวแหน่มันก็สิไข้
กินข้าวได้ห้องบ่ถ่าย ยากนำตัวถ่าย อยู่พี้ อยู่ข้างภูแม่ใหญ่พี้ ยากนำตัวถ่ายหั้นแหล้ว เปิดพัดลมเพราะว่าหนาวบ่ เอาผ้าห่มมาให้กูนั่นล่ะ ตุ้มผ้าห่มนะ ยายมั่งก็ได้
ยังหนาวบ่บัด
ลูกหลานก็โทร
หนาวแล้วเปิดพัดลมบ่ติดจักเทื่อ
มาหาคุมื้อ อยากขึ้นมายายมังก็บ่ให้ขึ้นมา ลูกหลานก็ได้
เดี๋ยวปีนี้มันไปใช้ตรวจนะนี่นะ
เฮ็ดเนาะ
ลูกสาวก็อยู่ศรีสะเกษ
มันลุก สบายดีพี่น้อง
พ่อบักแทนก็อยู่ไผอยู่หลังรถไผ หึเขาขายเครื่องให้กูอยู่บ่น่ะ
ไปอีอันนะฮะนี่
กินกับบักแขก
ไผซั้นรถไผน่ะ พ่อบักแทนก็อยู่มันเฮ็ดงานอยู่ไสเกย
โคราช
โคราชบ่ พ่อบักแทนก็อยากขึ้นมาว่าซั้น โอ้ย หากยายมังบ่ให้ขึ้นมา กูตายก็บ่ต้องขึ้นมาว่าซั้น
บ่ซ้อมเลย มันสิมา
ขึ้นมาเพราะย้านลูกหลานบ่ลงอีกย้านลูกหลานบ่มีอยู่มีกิน
มึง สิมามึงก็สัญญากับเรามึงสิลง ลงมัน คือว่าสิปาบักแข่งกับแม่
อืมก็อยู่ขา
อยู่ได้บ่บ่อันตรายบ่อยู่สองแม่ลูก
แม่เมียว่าหัวกูก็สิเมื่อคือกันแล้วแม่ใหญ่ เมื่อนำกันอลาดแล้วว่าซั่น
บ่คันอยู่มันบ่คิดย้านก็บ่เป็นหยังดอก อยู่พัดย้านคู่ย้านคนหั้นเดะอยู่ไกลหมู่ย้านเขามาจี้มาป้ำ
มันนอนกับแม่ลูกมันเนาะเป็นตาย้าน
เออก็นั่นแหละย้านแนวนั้นแหละ ย้านแนวอื่นน่ะบ่ย้านดอก
อีหาก็สิมาแต่อีหา
สิมาที่แม่เขายังมาทางแม่เลย
อ้าวบ่มีคือ
ได้ยินได้ยิน
บ่มีกระหลับบ่ตายค่ะที่หาได้ค่ะเขาว่า แม่เขาก็มาซั่นแหละแม่
มาสิเอาคืนได้
น่ะขึ้นบ่ได้ก็แม่เห็นไหน
มึงดูยุงนั่นน่ะน่ะน่ะหัวมึงนั่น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 น่ะน่ะน่ะ
แน่
โอ้ตกยุงบ่ถือ
ก็เซาเว้ยบ่อยากให้เขามา
อืม
ลูกย่างลูกกินข้าว
ก็คิดเขาเขาเจ้าบ่ยังไงเขามาเขาเจ้าบ่ยังให้มันมา
เจ้าไปห้ามเขาบ่ได้เดะเจ้าห้ามเขาบ่ได้พัง ของเขาอยากมาหาเนาะ <coughs> คันอันนั้นก็เซา
เช้าแล้วก็ลูกหากินข้าวกินน้ำ
เจ้าก็คิดเขาให้มันมีแห้งให้ได้แห้งกูเศร้าเด้อสู้เขาก็บ่มา
คันเลาถ่ายน่ะสิโอเคอยู่
อืม
คันเราถ่ายออกก็สิไข่อยู่ ชวนมันก็ออกแหละถ่ายน่ะ เบิดน้ำสวนนี่เด็กน้อยบ่ขี่มันยังขี่
คันสิเอาไปหาหมอไกลเพิ่นก็เมารถเมื่อยพี่น้องเอ้ย นั่งรถจักรไปหาหมอวานนี่ก็ยัง เซสิล้มขึ้นรถลงรถก็ได้ ได้จับได้โซม รถจักรน่ะก็ย้านเพิ่นตกพอแรงนั่ง
ตอนเองสิเซ่ตอน
ต้มไก่ซั่วไก่สดกิน
บ่บ่บ่ บ่กินคันกินน่ะกินข้าวต้มเอาบ่ให้กินของอันมีอันน่ะ
กินอาหารแล้วกัน
บ่ให้กินของอาหาร
ต้มข้าวต้มเนาะแม่สดลงหน่อยหนึ่งเนาะ
โอ้ยข้าวนึ่งน่ะแซ่บหาแซ่บผู้สดน่ะ
ห้อยเจ้าไปหาเขามาเจ้าก็กินเขา กินข้าวเช้าเขาก็บ่มา
ลูกมานั่งกินข้าวให้เขาเบิ่งบ่
อือ
บ่มาก็สร้างเอ้ย เขาก็บ่มา
จีจ่อจ่อย ไก่ นกฮ้อง
เอา เหม็นตัวยังมันจะ
รถไผวะ อ๋อ โอ้ย กระเพาะก็ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ หากยมหากยาก็ได้ เป็นตาแซ่บพี่น้อง เต็มหม้อเลยไก่สองตัว ประสาทยังวะ ลงถิ่มหอนเงิน โอ้ย เอาเงินไปปาทุกที่แต่บาหลายกว่าเงินกะ 200 กว่าบาท <laughs> โอ้ย สิจ้างบักเจ้ยล้างรถจักรให้กูก่อน ทานกับผมพี่น้องเอ้ย อันนี้สั่งข้างผู้เพิ่นให้หด หดให้คู่มือ เพิ่นปลูกไว้ผู้ผักอีตู่กับผู้เพิ่นได้ปลูกผู้ อยากกินแกงเห็ดก่อเด้เนาะ
ปิดแล้วมันมืด
อันนี้ก็มีแต่เพิ่นนะปลูก
ก็คือนอนใต้ไฟ ตอนนอนก็ดอกไฟได้แล้ว
น้องต้นก็พอดีแท้เอาขาวลงสีพี่น้อง โอ้ย มาข้าวตื่มพี่น้องยันบ่พอกิน หนึ่งไปแหละเกือบเต็มมวยเนาะ FC ก็แนะนำให้พาเฒ่าแม่ไปหาหมอเซลๆ
มันไปบ่ได้
เพิ่นเมื่อยพี่น้อง
มันไปบ่ได้
นั่งกระบะรถนั่งหน้ากับเมื่อยแล้วก็เมา กับอีกอย่างก็ไกลหนทาง เผื่อไปแล้วย้านเป็นลมเป็นแล้งย้านตาย ค่ารถค่าลางค่าโรงหมอ FC ก็แนะนำไปน่ะไปได้อยู่พี่น้อง แต่ FC ว่าซุมเจ้าทนเห็นแม่ซุมเจ้าเจ็บได้ซุมเจ้าก็ทนไปโลดเพิ่นว่า
มันบ่แม่นแนวนั้น
บ่มีไผทนได้จักคนพี่น้องเอ้ย
อืม
อีกอย่างถ้าแม่เพิ่นก็ข้าวบ่กินเพิ่นเมื่อยแรง อีกอย่างเพิ่นก็บ่อยากไปไส
ข้าวเพิ่นก็กินบ่ได้น้ำเพิ่นก็กินบ่ได้ มันบ่มีแฮงไปต่อนี่แล้วพี่น้อง
ไผสิบ่อยากປິ່นอยากปัวนะพี่น้องเอ้ย ไผสิอยากให้ตายจักคน สั่นก็มันก็เหลือแผ่นดินแล้วคันบ่ตายนำเนาะต่วน
เออ
เว้าพื้นเด้อพี่น้อง บ่ว่าแซงได้ อันนี้เรื่องจริงเนาะ บ่มีไผอยากให้พ่อแม่ตายจักคนดอกพี่น้องเอ้ย
แม่ผู้เดียวคันปัวได้อยากปัวแล้ว
แม่น ความเจ็บความปวด คันเจ็บเปลี่ยนได้ก็อยากถอดออกมาให้เราเจ็บพี้แทนพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นย่างลงเรือนนี่ก็ได้อยู่ ลงมาเหี่ยว ลงมาถ่ายเบาอยู่ลุ่ม ลางเทื่อก็ถ่ายเบาอยู่เทิง
ได้กระใจเราซื่อๆเลย
ได้ก็ใจ
เหี่ยวเห็น
พี่น้อง ได้ก็แบบย่างเซแล้วว่าซั่นซะ ย่างได้พี่น้อง ลุกนั่ง
ไปตัดเด้
ลุกย่างได้ แต่ว่าเซ
ใจเรา
เมื่อย
เฮาเจ้าข่อยยังย่างบ่ได้
<coughs> ขี่เข้ามาในพี่เจ้ย มันอันนั้นน่ะ ขี่เข้ามาในพี่ เอากล้องยับออก
มา
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน ถ้าลูกถ้าหลาน จักหน่อยเขาผัดมา ขนาดเรานึ่งข้าวอยู่ลุ่มพี้ อายกลิ่นข้าวขึ้นไปแล้วยังเหม็น
เราสวนแล้ว
เลาสินอนเลาว่า
แน่
มันชวนอีกแล้ว
กูบ่ชวนกูสินอน เลาว่า
นอนก็นอนดักซื่อๆข้าวบ่กินน้ำบ่กิน
นอนดักหั้นแหละ FC เพิ่นน่ะอยากให้เอาไปโรงหมอ
มันบ่กินพี่น้อง
ไปสวรรค์ เอาไปมุก
ไปสีขาวพี่น้อง
ข้อยจักสิว่าแนวใด FC เพิ่นก็หวังดี
เอาข้าวป้าสองสอบเด้อจืนก่อนต้นสอบยาก
เราไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยเราไปบ่ได้คันเราไปเราก็ตายคารถโลดคนน่ะมัน จุเจ้าบ่เห็นนั่นเว้าได้ คนน่ะมัน ไปบ่ได้ดอกคนน่ะ
70กว่าแหละอายุก็ได้
เราเมื่อยบ่
เราเมื่อย
หรือว่านั่นอะไร
เมื่อย
หรือเราเมาลูก
เมื่อยก็เมารถเข้ากันเลย
ทั้งเมื่อยทั้งเมารถเขาก็เลย
ไปนำรถนำรางมันถังมันแทกเนาะ โอ้ย แต่เราผู้ดีๆเราไปกลับมาเรายังเมื่อย เราผู้ดีๆ โอ้ยดำเอ้ย เบิ่ง
ใส่ยมใส่ยาในเฮือนนี่แหละพอเราสู้เล่าแหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ได
คันเอาไปโรงหมอก็
มันไปบ่ได้
แล้วใจเลย
กับคนใจนี่คนบ่ปาก คนหนักใจ ใจหนัก
คนน่ะมันพอแห้งแล้วแต่เราใจเรา
หาก คันไปโรงหมอใส่ยาจะว่ามีแรงเนาะเฮ้ย หากเลาบ่ยอมไปหั้นติ กับเลาเมื่อย
มึงอย่ามาว่าเว้นไปว่า มึงอย่ามาว่ามึงอย่ามาว่า
<laughs> ร้ายหาลูกเขย มันเลาร้ายเจ้าบ่
เออ อย่ามาว่าอย่ามากูฮู้จักเรา
<laughs> เลาว่าเจ้าว่าแนวใดเลาจั่งร้าย
ไปหาหมอหาหมอค่อยว่า
บ่ได้ยินติ
คันบ่ไปบ่ได้สิเซา
บ่ได้ยินติเราฮ้องหามึงตอนมึงตาย แต่บักขุดเด้อกูเจ้าจะเห็นหยังใส่กู คันกูตายเนี่ยบอกบักขุดเด้อบอกให้ไปเมียนนำพ่อมึง
อืม
บอกมัน
ว่า
ไปเมียนนำป่าช้า
อืม
มึงอย่ามาเว้าให้กูไปหาหมอเด้อเรา
อืม ให้คน
อ้าวบ่
อุ้ยหันตัวตัว
ข้อยเลยว่าอ้าวบ่ไปหาหมอหาหมอไผสิได้สิเซา ลูกเขาก็อยากเบิ่ง ก็ไปหาแพทย์หาหมอแต่ว่าเขาเป็นแพทย์เป็นหมอ
ตัวนี้ก็จีบบ่
ก็ยังว่ากูไปบ่ได้เรา
บ่จีบนะ
สวัสดีป้าลุงนะแม่
สบายดีปะลุง แม่ต้นนี้บ่จีบนะ
ไปบ่ได้หายลูกซ้ำพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
เลาสติดีแม่ใหญ่เลา
เรา บ่ตีเราดอกครับ
เอาไปเมียนมองใหม่เมียนอยู่ในตู้ถ้วย
กูจะไปอยู่แล้วหักกูเมาเราอ่ะ
บอก
เลยสิตายกว่ากูโซ่อีก
อหลีหั้นแหละ
โอ้ยแต่เราไปแต่เรายังมีแข็งแรงเราไป
แม่อยากกินเองเลย
ที่ไปเอ็กกันนี่เราก็ยังเมื่อยพอตายเลย
สองตัวบ่น่ะ
เออ
โอ้ มาว่าสิแกงปลา
<coughs>
หมูแกง
แม่อยากกินเอง
อือๆๆ
มา
เก็บภาพบรรยากาศเอาเพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ไปเฮ็ด
ก็ถ่ายแต่เด็กๆก็ถ่ายแต่เด็กเอามาถ่ายน้องเจ้า
น้องกันแล้วนะ
ลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องจ้าสบายดีเด้อสุขสุขขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณ
น้องก็ลง
FC ทุกท่านเดี๋ยวถ้าเพิ่นกินข้าวมีแฮงเฮาสิไปแน่พี่น้องโรงหมอน่ะ ไปแน่นอนเนาะ ให้เพิ่นมีแฮงขึ้นได้กินข้าวได้ถ่ายออกเนาะพี่น้อง บ่ไปหาหมอก็บ่ได้ถ่ายบ่กินข้าวของเก่าแล้วมันบ่เซาแต่ว่าเจ็บนะกะ
บ่แม่นว่าบ่อยากเอาไปเราลูกก็ได้
โอ้ยก็สุดอยู่นำลูกนำเต้านี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งพ่อเบิ่งแม่
ไม่ใช่หาแม่
ไปใช้บักต้น
ไผสิอยากให้ตายจักคนน่ะ
อืม
แต่มันห้ามความตายบ่ได้เด้อพี่น้องจ๋า
แม่ไปเที่ยว
คือบ่กินข้าวติ มึงไปใช้เดี๋ยวจับรถจับราง
ไปไส